สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมาพบกับสาวภูไทนะคะ คือเก่านะพี่น้องเนาะกับเทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการกรีดยางพารานะคะ เทคนิคต่างๆนะที่ยายเตยนำมาฝากพี่น้องนะคะเนาะคลิปนี้ยายเตยกับพาพี่น้องนะคะมาเบิ่งการกรีดยางหน้าสั้นนะมีผลดีแบบใดนะคะ หน้าสั้นกับหน้ายาวมันจะกรีด หน้าน้ำยางสิได้คือกันบ่เนาะพี่น้องเนาะเหตุผลเป็นหยังต้องกรีดหน้าสั้นนะคะหน้ายาวกับหน้าสั้น การได้น้ำยางมันเทียบเท่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมาอธิบายเรื่อง ร่องยางนะคะ การกรีดยางพาราอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องนี่หน้ายาง สวนนี่เนาะพี่น้องเนาะเปลือกเพิ่นจะหนาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนะคะ การกรีดนะคะ คนฝีมือว่าพี่น้องนะคะสวนนี้บ่แม่นสวนยายเตยนะคะ เป็นสวนของเพื่อนนะคะ ที่กรีดด้วยกันนะคะเป็นของพี่ชายนะคะเดี๋ยวยายเตยจะมาลองกรีดยางเพิ่นนะคะ เปลือกหนาอีหลีพี่น้องสวนนี่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะยางเพิ่นนี่เพิ่นกรีดหนาสั้นเนาะพี่น้องหนาบ่ยาวนะคืบหนึ่งพี่น้อง แปลงนี้นะคะบ่คือสวนยายเตยเนาะสวนยายเตยนี่คืบกว่าแล้วพี่น้องนะคะ ลองดูนะคะว่ามันจะปริมาณน้ำยางจะออก น้อยหรือออกมากนะคะ เหมือนยางหน้ายาวไหมนะคะเนาะต้นนี้จับพี่น้อง อันนี้จับหนึ่งเนาะ มานี่ มานี่จับที่สองนะคะสามจับพี่น้องเกือบสิได้สี่จับนะแบ่งสามนะคะ ส่วนนี้นะคะ ถ้าจะแบ่งสี่ก็ได้จะสั้นกว่าเดิมนะคะ หน้าสั้นหน้ายาวนะคะ เบิ่งนี่พี่น้องน้ำยาง ออกดีพี่น้องยุ่งหลายเนาะเว่าหลายห่างพี่น้องเดี๋ยวก็ปักให้เบิ่งเลยนะคะเนาะโอ้มันสิมีดคือสิคือของเขาอยู่บนนอกนะคะเนาะเขากรีดงามแท้ เนี่ยพี่น้องกรีดยางบางๆเนาะพี่น้องเนาะ ท่อน้ำยางเห็นชัดเจนเลยนะคะส่วนนี้ นี่พี่น้อง ขูดมาเรื่อยๆนะพี่น้องมีดนี้ก็กรีดง่ายนะคะ โอ้ยางไหลจุกๆกันพี่น้องเลย น่านี่คือการไหลน้ำยางอ้าวทำไมมันปุดออกไปทางโน้นอ่ะ เนี่ยพี่น้องนะคะหนาสันหนายาวเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะคะตอนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาสิไหลดีซ้ำใดเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ นิดเตยก็ยังบ่เคยเห็นว่ามันกี่ชั่วโมงถึงจะหยุดนะคะเนาะยางออกดีชี้สุดยอดเลยพี่น้องเงินหนาอวบกรีดยางให้หน้าอวบหน้าขาวต้องกรีดแบบนี้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะงามบ่หนายางเพิ่นเนาะพี่น้อง คนที่เขากรีดนอนอยู่บนบ้านนะคะนี่เตยมาลองต้นยางเขานะเห็นหน้ามันสั้นนะคะมันไม่เหมือนสวนที่ยายเตยกรีดหน้ายาวนะคะ แปลงนี้หน้าสั้นเราจะมาดูกันว่าน้ำยางเขาออกเยอะไหมยางนี้ประมาณ8 ถึง 9 ปีนะคะ แปลงนี้ยางอ่อนนะคะยางยังอ่อนเดี๋ยวมาดูอีกสักต้นนะคะ เดี๋ยวจะลาไปอีกต้นนี้นะคะพี่น้องโอ้ มาเบิ้งพี่น้อง ฝนตกเช้าก็เศร้านะพี่น้องน้อย อู้ออกคักพี่น้องมึง กรีดยางให้เป็น แล้วก็กรีดยางให้สวยนะคะจะได้น้ำยางประมาณนี้นะคะแต่ละเช้านะคะนี่คือการหยอดกรดนะคะส่วนนี้แปลงนี้ได้หยอดกรดนะคะ มาพี่น้อง นี่สวยไหมคะ บางๆพี่น้องนะคะการกรีดยางให้บางนะคะเนาะ พยายามกระตุกข้อมือนะคะ พยายามกระตุกข้อมือนะคะ แล้วก็งัดออกนะคะ เนี่ยพี่น้อง น้ำยางก็จะไหลประมาณนี้นะคะเนาะ เสียดายนะคะ อันนี้ฝนเพิ่งหยุดไปนะคะไม่นานนะคะแต่ต้นแห้งแล้วสามารถกรีดยางได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตยก็มีเทคนิคดีๆมาฝากไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถือใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ยายเตยแน่นะคะเนาะติดตามกันหลายๆนะเป็นกำลังใจยายเตยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ยายเตยบ๊ายบายพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย นะคะเริ่มออกแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะน้ำยางเริ่มไหลเยอะแล้วนะเดี๋ยวพอสุดท้ายเราจะมาดูตอนจบนะคะ อันนี้ยังไหลออกข้างอยู่นะคะ ต้นยางไม่เปียกนะคะแต่ว่าเราตอกท่อเข้าไปเมื่อกี้นะคะน้ำยางมันไหลผิดทางนะคะเพราะต้นลำต้นมันแตกเนาะ ก็เยอะนะคะยุงเยอะมาดูต้นนี้นะคะแต่เมื่อกี้ยายเตยกรีดไว้2ต้นเนาะพี่น้อง ต้นนี้ก็ออกใช้ได้นะคะ นี่นะคะยางก้นถ้วยนะคะ หน้ายางก็จะประมาณนี้นะคะ มันตกนะคะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวยายเตยจะกรีดสาธิตให้แค่2ต้นนะคะเพราะว่าแถวๆนี้หน้ายางเขายังเปียกชุ่มอยู่นะคะ ยังไม่นี่ดีเท่าไหร่นะคะยังไม่แห้งดีนะคะตรงนี้ก็ยังแห้งนะคะ ยังไม่แห้ง นี่นะขายไป2รอบนะคะตอนนี้มันก็ ดูนะคะยาง โอ้ ถ้าจะสงสัยงวดนี้จะได้ยืมตังค์แล้วมั่งสวนนี้ เนื้อที่ก็ประมาณนี้นะคะ ยางออกเยอะนะคะต้นอวบนะคะดู แบบนี้สินะคะถึงว่าคนกรีดยางนะออกเยอะนะคะนี่แค่2มีดนะคะ2มีดนะคะ ฝนลาดไปนะคะเมื่อวานก่อนฝนตก จากมือใหม่กลายเป็นเซียน